สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูพังน้ำเมยนะครับล้างแผลที่หางนะครับกับควาญสิงห์ นี่ครับ บรรยากาศ ช่วงเช้าๆหน่อยนะครับ วันนี้มาล้างแผลให้พังน้ำเมยนะครับควาญสิงห์ แผลก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับ นี่ครับมาดูรอยเป็นเชื้อรานะครับนี่
ตัดออก
ตัด
ผมตัดออก
ส่วนที่เป็นเชื้อราออก ครับ กินเกือบถึงกระดูกนะครับ นี่ครับเป็นแผลเน่านะครับ แต่ก่อนหาง หนานะครับนี่ เซลล์หางตายหมดเลยครับ เป็นความสะอาดเสมอได้ว่าสิง พามาดูควาญสิงล้างแผลทำความสะอาดหางนะครับ นี่ครับ ล้างวันละกี่ครั้งครับนี่ควาญสิงห์นี่
วันละ2 ครั้งครับ
นี่ครับ กำลังทำแผลนะครับ
ยาฆ่าเชื้อหน่อย ขวดสีแดงอ่ะ
จากหางหนาๆนะครับวันนี้เหลือหางนิดเดียวครับ เซลล์เขาตายนะครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบุญเมืองสารงาม นี้เราก็มาพบกับแม่น้ำเมยกับแม่ดวงแก้ว นี่ก็พามาดูแม่น้ำแก้วตอนเย็นครับผม ครับนี่ก็ บรรยากาศยามเย็นๆครับ นี่ยามเย็นๆวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่มาดูมาเช็คความเรียบร้อยว่า ช้างเรายังอยู่ไหมโซ่หลุดโซ่ขาดไหม เราก็มาเช็ค เขาก็เพิ่งเอายางรถมาเล่นเมื่อกี้เห็นไหมครับ ตรงนั้นนะ ก็จะประมาณนั้นครับ นี่ก็แม่ดวงแก้ว กินเยอะครับอันนี้กินเยอะมากดูดิครับสับปะรด ก็ เกือบจะหมดแล้วครับ แค่2 อาทิตย์เอง นี่ก็รอบๆครับแห้งไปหมดเลยครับฝนตกแค่วันเดียว ไม่ชุ่มไม่ชื้นเลย ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำเมยกัน ไปกันเลย อันนี้ก็แม่น้ำเมย แม่น้ำเมยคนฉวย ฉวยเลิศเลอ นี่แหละครับยามเย็นๆแดดกำลังจะตกครับผมนี่ก็เราก็จะมาย้ายกกหลัก แม่น้ำเมยกันพอดีว่า มีช้างตัวหนึ่งเขากระโดดใส่เมื่อกี้ผมเลยต้องย้ายเพื่อความปลอดภัยของแม่น้ำเมย เขาจงใจที่จะ หาเรื่องแม่น้ำเมยครับเดี๋ยวผมจะพา ดูแบบมุมไกลๆเห็นไหมครับ ตัวนั้นอะ ตรงนี้ครับนี่ตัวนี้ เขาจ้องจะหาเรื่องแม่น้ำเมยครับเราเลยต้อง มาย้าย เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน ครับผม นี่ก็ดูดิเขา ยื่นมือเอาอะไรเนี่ย ครับนี่ก็กินไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่กินไม่เหลือเลยครับกินเหลือแค่นี้แหละแล้วก็มีโยนบ้าง ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาย้ายกัน อันนี้เราก็ ย้ายกกหลักแม่น้ำเมยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็มาไว้กับต้น อะไรอ่ะเขาเรียกต้นมะบกใช่ไหมถ้าเรียกไม่ผิด ครับผมเราก็ เอาสับปะรดให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ ประมาณสัก5 ทุ่มหน่อยๆแล้วครับ กลางคืนอย่างมืดเลยครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวไปดู แม่ดวงแก้วกัน เรามาเช็คความเรียบร้อยครับ ในรอบที่2ที่ออกมา ตอนนั้นก็ออกมาประมาณ 5:30 นี่ก็5 ทุ่มกว่าแล้วจะเที่ยงคืนแล้วครับ นี่แม่ดวงแก้ว ก็จะประมาณนี้แล้วครับ นี่เขากินสับปะรด โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับที่ติดตามและรับชม ฝันดีครับ